มาดูเรื่องนี้ค่ะ ที่ตอนนี้ระบาดหนักมาก ใครที่ไม่เป็นเขาเรียกว่าดีมากโชคดีมากๆ
โชคดีมากโชคดีมาก
ใช่ค่ะแต่ว่าใครที่เป็นแล้วก็ต้องดูแลรักษาแล้วก็ระวังตัวกันเพิ่มขึ้นนะคะโดยกรมควบคุมโรคค่ะได้มีการอัปเดตเรื่องของตัวเลขนะคะไข้หวัดใหญ่ที่ตอนนี้ยังระบาดสะสมนะคะตั้งแต่ในช่วงของ1มกราคมนะคะจนถึง24กุมภาพันธ์ตอนนี้คือตัวเลขนะคะอยู่ที่ 131,826 คนมียอดเสียชีวิตด้วยนะคะก็คือ12คนโดย10จังหวัดแรกค่ะที่มีอัตราป่วยพุ่งสูงเลยนั่นก็คือที่พะเยาลำพูนเชียงรายภูเก็ตส่วนที่พบนะคะสายพันธุ์ก็คือ AH1N1 นั่นเองค่ะ โดยทางด้านนายแพทย์ภานุมาศ ยานเวชกุลนะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะเผยถึงสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ว่าตั้งแต่ช่วงวันที่1มกราคมที่ผ่านมาจนถึง24กุมภาพันธ์นี้นะคะมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 100,000 กว่าๆนะคะมีผู้เสียชีวิตกว่า12คนด้วยกันซึ่งอายุที่พบนะคะก็อยู่ในช่วงของเด็กๆเลยตั้งแต่5ปีจนถึง9 ปีนะคะ
อืม อา
รองลงมาเด็กลงไปอีกตั้งแต่แรกเกิดจนถึง4ขวบนะคะและกลุ่มนะคะต่อมาก็คืออายุ10ปีจนถึง14ปีซึ่งภาคที่มีอัตราป่วยนะคะต่อประชากร สูงสุดก็คือที่ภาคเหนืออย่างที่บอกไปนะคะรองลงมาเป็นภาคกลางค่ะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสุดท้ายก็คือภาคใต้ส่วนตัวจังหวัดนะคะที่มีตัวเลขผู้ป่วยต่อประชากรแสนคนสูงสุดก็คือ10จังหวัดแรกนี้ค่ะจังหวัดแรกคือจังหวัดพะเยานะคะอยู่ที่368.55 ค่ะต่อมาเป็นลำพูนนะคะ 591.61 ค่ะเชียงราย 469.88 ภูเก็ต 456.36 เชียงใหม่นะคะ 443.04 ลำปางนะคะน่านกรุงเทพมหานครอุบลราชธานีและนนทบุรีนะคะโดยแนวโน้มผู้ป่วยรายสัปดาห์ในปีนี้ต้องบอกว่าสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเยอะเลย
ครับ
นะคะโดยในช่วงเวลาเดียวกันก็คือเพิ่มขึ้นประมาณ 1.6 เท่าสูงกว่าค่ามัธยฐานย้อนหลัง 5 ปีโดยในปี 2567 ค่ะพบผู้ป่วยติดเชื้อนะคะทั้งปีรวมกันคือ 668,027 คนเสียชีวิต 51 คนสายพันธุ์ที่พบมากที่สุดก็คือสายพันธุ์ AH1N1 นั่นเองค่ะ
ครับซึ่งนอกจากนี้เองครับทางนายแพทย์ภานุมาศนะครับท่านได้กล่าวว่าผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหากป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่แล้วอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนนะครับมีอาการรุนแรงแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตได้เช่นผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเด็กอายุที่ต่ำกว่า
ค่ะ
5 ปี ผู้มีโรคประจำตัว ผู้เป็นโรคอ้วนนะครับ หญิงมีครรภ์ควรได้รับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ เพื่อลดความรุนแรงของโรคและก็การเสียชีวิตนั่นเองครับ นอกจากนี้คือก็ยังควรดูแลสุขภาพรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคล ป้องกันตนเองโดยการสวมใส่หน้ากากอนามัย เมื่อต้องเข้าไปในที่ที่มีคนรวมตัวกันจำนวนมากหมั่นล้างมือนะครับด้วยน้ำสะอาดหรือว่าสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ หากมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ ควรหยุดพักรักษาตัวอยู่บ้าน 3-7 วันนะครับหรือว่าจนกว่าจะหายเป็นปกติ
อืม
เพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อ ถ้าหากอาการไม่ดีขึ้นนะครับ เช่น หอบเหนื่อย ซึมลงก็ควรรีบไปพบแพทย์โดยเร็วนั่นเองครับ
ค่ะโดยสำหรับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะเพื่อลดอาการรุนแรงจากโรคเน้นในกลุ่มเสี่ยงค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปีนะคะต่อมาก็คือผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปค่ะและผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะรวมถึงผู้ที่มีโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรคไม่ว่าจะเป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังหอบหืดหัวใจหลอดเลือดสมองนะคะไตวายแล้วก็ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับการเคมีบำบัดแล้วก็เบาหวานนะคะ
ครับ
ต่อมากลุ่มที่ 5 ค่ะคือผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมียและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง 6 ค่ะผู้ป่วยที่เป็นโรคอ้วน 7 หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ 4 เดือนขึ้นไปนะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มนะคะที่ควรได้รับการฉีดวัคซีนนะคะโดยข้อมูลเพิ่มเติมถ้าใครอยากทราบนะคะสามารถที่จะโทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่สายด่วนกรมควบคุมโรคนะคะโทรไปที่ 1422 ค่ะ
ครับสำหรับใครนะครับที่ฟังเมื่อสักครู่แล้วคิดว่าตัวเองอยู่ใน 7 กลุ่มเสี่ยงเมื่อสักครู่
อืม ค่ะ
ก็ควรไปติดต่อนะครับแล้วก็รับวัคซีนดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นขึ้นมาเดี๋ยวจะ
ถูกต้อง
เขาเรียกว่าจะยากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ
คือเพราะอาการมันหนัก
อาการมันหนักมากนะครับซึ่งผมผ่านมาคือตอนแรกก็ชะล่าใจแหละครับคุณผู้ชมว่าตัวเองเนี่ยเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นไข้หวัดธรรมดาหรือเปล่าก็กินยารักษาตัวอยู่บ้าน
อืม ธรรมดา ค่ะ
สักพักเริ่มไม่ดีขึ้นอ้าวเป็นนานจังก็ ทำตามกระบวนการขั้นตอนคือรีบไปพบแพทย์ทันทีตัวเองเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ต้องรักษาตามกระบวนการขั้นตอนต่อไปนะครับ
อืม ใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือง่ายๆเลยเบสิกพื้นฐานคือเราพูดกันทุกโรคอยู่แหละ
ครับ
ถ้าเรื่องของการพักผ่อน
อืม
สำคัญมากๆอย่างน้อยคือ 7-8 ชั่วโมง
ครับ
ขั้นต่ำนะคะ
พักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่แล้วก็ต้องเป็นการนอนที่มีคุณภาพดีด้วยนะไม่ใช่ว่านอนหลับๆตื่นๆฝันๆอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยดีนะคะรวมถึงการทานอาหารทานอาหารให้ครบ5หมู่
ครับ
ผักผลไม้อย่าให้ขาดรวมถึงเนื้อต่างๆไขมันกินให้ครบ5หมู่
อ่า ครับ
รวมถึง
ออกกำลังกาย
การออกกำลังกายแล้วก็เรื่องของกระบวนการทำก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ
บางคนคือไม่ได้ซีเรียสไงกินแบบสุกๆดิบๆบ้าง ชอบแบบ feel ลาบเงี้ย
ฟีลลาบฟีลก้อยก้อยดิบ
ลาบแบบลาบเลือด อะไรอย่างนั้นนะคะตรงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยเพราะว่า
<chuckles> ระวังระวัง
อาหารการกินมันอยู่ในชีวิตประจำวันเรา
ใช่ๆมันเลี่ยงไม่ได้เนาะแต่ว่าสิ่งที่เราเลือกได้ก็คือการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ซึ่งนอกจากนี้เองครับการที่เราป้องกันตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันการดูแลตัวเองจากภายในแล้วการเราไปอยู่ในพื้นที่รวมผู้คนมากๆอย่างที่บอกไปคือการสวมใส่หน้ากากอนามัย
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันมองในมุมกลับกันคนที่รู้ตัวว่าตัวเองป่วยก็ไม่ควรออกไปในเรียกเขาเรียกว่าออกไปในที่โล่งหรือว่าออกไปในที่คนที่ผู้คนเยอะๆควรจะเก็บตัวอยู่บ้านรักษาตัวเอง
ใช่รักษาตัว
เพราะว่าถ้าคุณออกไปเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นคือการเป็นคนที่เริ่มที่จะกระจายแพร่เชื้อกระจายเชื้อไปสู่ของคนอื่นให้มากยิ่งขึ้นเอาแล้วคราวนี้ก็ป่วยกันมากขึ้นอีกอ่า
แพร่เชื้อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะติดกันไปฉ่ำเลยทีนี้
ติดง่ายติดง่ายนะครับผมว่าติดง่ายติดง่ายแล้วก็
ใช่ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งคือการรับวัคซีน
ครับ
ปีละ1ครั้งหรือ2ครั้งนะคะก็เขาก็มีวัคซีนตอนนี้เป็นการป้องกันเพื่อให้เขาเรียกว่าตัวโรคเนี่ยมันไม่รุนแรงกับร่างกายมากนะคะก็ไปปรึกษาคุณหมอไปตรวจร่างกายกันหน่อยปีละครั้งเพื่อที่จะ
อ่า อืม
รับวัคซีนกันหน่อยเราขาดตัวนี้หรือว่าวัคซีนตัวไหนก็เป็นการรักษาเบื้องต้น
ใช่ครับเพราะเมื่อสักครู่ที่ได้บอกไปว่า7กลุ่มเสี่ยงที่ควรได้รับวัคซีนเอาแล้วถามว่าคนทั่วไปสามารถรับได้ไหมก็ยังรับได้อยู่นะครับถ้าใครไม่แน่ใจหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็อย่างที่คุณวรีได้บอกไปนะครับว่าโทรไปที่1422นะครับอันนี้ก็เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดกันได้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมให้ระมัดระวังตัวกันนะครับดูแลตัวเองกันให้ดีด้วยนะครับ
ได้เหมือนกัน ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ